สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับเป็น โคมไฟนะครับโคมไฟสำหรับติดกับเสานะครับติดกับเสาหน้าบ้านนะครับหรือติดกับผนังบ้านนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวติดตั้งยังไงนะครับ สวยงามไหมนะครับ มารับชมกันนะครับคุณผู้ชมมารับชมกันราคาก็ไม่แพงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีหลอด LED นะครับมาให้2หลอดนะครับหลอดไฟ2หลอดนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นหลอด LED นะครับ ประหยัดไฟนะครับแล้วก็ทนทานแน่นอน เดี๋ยวมาดูตัวโคมไฟกันนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวโคมไฟนะครับตรงนี้จะเป็น คล้ายๆกระจกนะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับคล้ายๆกระจก แต่ด้านล่างนะครับเป็นกระจกนะครับตรงนี้ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นกระจกนะครับ น่าจะเป็นกระจกดูแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นพลาสติกสีดำนะครับคุณผู้ชม ด้านหลังตรงนี้นะครับ สำหรับยึดกับ เสานะครับหรือยึดกับตัวปูนตัวเหล็กนะครับจะต้องทำการถอดเพจตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็สายไฟมันจะอยู่ด้านในนะครับถอดสกรู2ตัวนะครับบนล่างนะครับแล้วก็นำเพจตัวนี้นะครับไป mark นะครับแล้วก็ทำการเจาะรูนะครับฝังฟุกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ในกล่องนะครับก็มี ฟุกมาให้นะครับมีฟุกมาให้ พร้อมกับสกรูนะครับเดี๋ยวไปติดตั้งกันนะครับไฟจะสวยงามไหมนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับเวลาใส่หลอดไฟนะครับจะต้องทำการคลายน็อต4ตัวนี้นะครับ คลายน็อต4ตัวนะครับแล้วก็ใส่ หลอดเข้าไปได้เลยนะครับด้านในนะครับจะเป็นขั้ว E27 จะมีทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับในการถอดนะครับก็ทำเหมือนกันเลยนะครับถอดน็อต4ตัวนะครับ เดี๋ยวไปติดตั้งกันเลยนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับเดี๋ยวก็ไปติดตั้งกันนะครับแล้วก็มาดูแสงไฟกันไปกันเลย
Would you even be with me if it's so out of your way? Would you spend your time with me, building a life every day? I could be everything you wanted, I don't mind, no. Is it worth it? I want you to tell me every time. The water's cold, I wish I'd known this road isn't the easiest. I wanna know what you told in your mind when you're standing by my side. We could be easily anywhere in the world this time. We could be anything we ever wanted. 'Cause why would we even not wanna even try? When this world is Everything we wanted, why would we even not wanna even try? When I could be everything you wanted. We're driving the highways, runaways, forget our past. I won't outgrow this moment, I want it to always last. I don't mind, this is the life I wanted. I wanna know, I couldn't forget this moment. The water's cold, I wish I'd known this road isn't the easiest. I wanna know what you told in your mind when you're standing by my side. We could be easily anywhere in the world this time. We could be anything we ever wanted. 'Cause why would we even not wanna even try? When this world is everything we wanted, why would we even not wanna even try? When I could be everything you wanted. Everything you wanted. 'Cause why would we even not wanna even try? When this world is everything we wanted, why would we even not wanna even try? When I could be everything you wanted. Everything you wanted. Everything you wanted. Everything you wanted.
ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ ได้ประมาณนี้เลย สวยงามลงตัวทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟนะครับ ตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ แสงมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวมารับชมแสงกันเลย เปิดแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับ จะเห็นสวยงามชัดเจนกว่านี้นะครับ การติดตั้งนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ แนวทางนะครับการติดตั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับโคมไฟหัวเสานะครับหรือว่าติดผนังบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้นะครับแสงมันจะออกแสง warm นะครับออกแสงเหลืองแสงส้มนะครับประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมเป็นหลอด LED นะครับกินไฟน้อยแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะครับแบบคร่าวๆอาจจะไม่ละเอียดนะครับคุณผู้ชมแต่ก็พอที่จะทำตามได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับจะมาทำอะไรจะมารีวิวอะไรกดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ